Pleno บางใหญ่ สอง จาก เอ พี Thailand พบกับรายการ พามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง Pleno บางใหญ่ สอง จาก เอ พี Thailand ทาวน์โฮมพร้อมห้องอเนกประสงค์ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของการอยู่อาศัย ร่วมสัมผัสส่วนกลางครบครันที่เหนือระดับโอบล้อมด้วยพื้นที่สีเขียว ใกล้ Central Westgate และรถไฟฟ้าเพียง สิบ นาที ในราคาเริ่มต้น สองจุดสองเก้า ล้านบาท ที่ตั้งโครงการ โครงการตั้งอยู่บนถนนคลองถนน ถนนเส้นนี้เชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษก ถนนจันเอี่ยม ตรงไปยังถนนศาลายา นครชัยศรีได้ โดยรอบเป็นย่านพักอาศัย ทำให้สองข้างทางมีร้านค้าและร้านอาหารอยู่เป็นระยะ ใกล้ตลาดสด ร้านสะดวกซื้อและคอมมูนิตี้มอลล์ ไปยังรถไฟฟ้าสายสีม่วง Central Westgate บิ๊กซี และอีเกียบางใหญ่ได้สะดวกเลยค่ะ จุดเด่นของโครงการนี้นะคะ ทาวน์โฮมใจกลางธรรมชาติ ใกล้ Central Westgate และรถไฟฟ้าสายสีม่วงเพียง ห้า นาที แห่งเดียวกับทาวน์โฮมดีไซน์ใหม่ล่าสุด บนพื้นที่ส่วนกลางระดับไฮเอนด์ ฟิตเนส เทควิวสวนมุมพาโนรามา พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และ Co-Living Space สอง จุด แบ่งปันความสุขร่วมกันในครอบครัวค่ะ Facility ภายในโครงการครบครัน อาทิ อาคารคลับเฮาส์ มีพื้นที่พักผ่อน พื้นที่นั่งเล่น ห้องฟิตเนส สระว่ายน้ำระบบเกลือ Co-Living Space สอง จุด ทั้ง Indoor และ Outdoor มีพื้นที่สีเขียวภายในและรอบโครงการ สวนสาธารณะส่วนกลาง สนามเด็กเล่น ทางเข้าโครงการมีป้อมของเจ้าที่รักษาความปลอดภัย ประจำอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และมีกล้อง ซี ซี ที วี ที่ซุ้มประตูทางเข้าออกโครงการ แบบบ้านคาร่า ที่ดินเริ่มต้น สิบหกจุดสี่ ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ตารางเมตร สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Call Center หนึ่งหกสองสาม หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน ทำเลใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ